แม็ก
เออ
อะไรอีกล่ะ
เออคือว่า
พี่แม็ก เงินแค่เนี้ยมันไม่พอกับค่าใช้จ่ายของเราหรอกนะ ยังขาดอีกตั้งเยอะแน่
เจ๊พลอยครับ ไหนเจ๊พลอยบอกว่าจะให้ผมเยอะกว่านี้ไงครับ
นี่ เธอทำให้ฉันแค่เนี้ย คิดว่าฉันจะให้มากกว่านี้หรือไง แม็กก็รู้นี่ ว่าเจ๊อะ ต้องการอะไร ถ้าแม็กอยากได้มากกว่านี้ แม็กก็ทำให้เจ๊มากกว่านี้สิ
งั้น เดี๋ยวผมมานะครับ
จ้ะ
สา สา คือ พี่ทำไม่ได้ พี่ทำไม่ได้จริงๆ
พี่แม็ก พี่ต้องทำได้สิ ทำไมพี่ถึงคิดว่าพี่ทำไม่ได้ล่ะ พี่ก็แค่คิดว่า พี่ทำเพื่อฉันกับลูกนะ
แต่ ถ้าพี่ทำแบบนั้นลงไป พี่กลัวว่า ความสัมพันธ์ของเรามันจะแย่ลงนะสา
พี่แม็ก ทำไมพี่ถึงคิดแบบนั้นล่ะ ฉันยังไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะ พี่กำลังทำเพื่ออนาคตของเราอยู่นะ
แม็ก เจ๊จะไปรอบนห้องนะ
แต่ นั่นมันเป็นผู้หญิงคนอื่นนะ พี่ทำแบบนั้นกับคนที่ไม่ใช่เมียพี่ไม่ได้
พี่แม็ก ทำเพื่อฉันกับลูกนะ
สาฟังพี่นะ พี่จะยอมทำตามที่สาบอก แต่ สาสัญญากับพี่นะ ว่าความสัมพันธ์ของเราจะเหมือนเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ ก็ให้จบที่นี่ อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้ ไม่ว่าจะคนในครอบครัวของพี่ หรือครอบครัวของสา และลูกของเราด้วย สัญญานะ
ค่ะ ฉันสัญญา
โอเค
มากันแล้วเหรอ เงินอยู่บนโต๊ะน่ะ ไปหยิบสิ
พี่แม็ก เราไม่มีทางเลือกแล้วนะ เดี๋ยวฉันไปรอพี่ข้างล่างนะ ฉันรักพี่นะ
เจ๊ครับ ผมพร้อมแล้วครับ ผมจะทำให้เจ๊มีความสุขที่สุดเลยครับ
แบบนี้สิ ที่เจต้องการ
อ้าวซี แกเป็นไรอ่ะ ทำไม สีหน้าดูไม่ดีเลย
แก ก็สามีฉันนะสิ หายออกจากบ้านไปตั้ง2 วัน นี่ฉันโทรไปนะ ก็ไม่รับสาย แถมยังตัดสายฉันทิ้งอีก เมื่อกี้ ฉันก็ไปตามเขา ก็ไม่เจออ่ะ แก ฉันจะทำยังไงดีวะ ฉันกลัวเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นว่ะ
แกใจะเย็นๆก่อนนะ อย่าคิดมาก ถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยได้ แกบอกฉันเลยนะ
ขอบใจแกมากนะ จะว่าไปอ่ะ แกอ่ะโชคดีจริงๆ ที่ได้สามีเป็นในแม็กมัน ไม่เหมือนสามีฉัน แถมเจ้าชู้อีก นี่แก ฉันได้ข่าวมาว่า ไอ้แม็กอ่ะ มันลาออกจากงาน เพื่อมาดูแลแกเหรอ ฉันว่านะไอ้แม็กเนี่ย มันคงรักแกมากแน่ๆ ไม่งั้นอ่ะ มันคงไม่ยอมเสียสละขนาดนี้หรอก ถ้าแกเจอคนที่ดีแล้วเนี่ย แกรักษาไว้ดีๆนะเว้ย จะได้ไม่ต้องเป็นแบบฉัน อีกหน่อยเนี่ย ลูกแกเนี่ย ก็จะคลอดแล้ว ฉันเชื่อนะ ว่าไอ้แม็กอ่ะ มันจะต้องเป็นพ่อที่ดีแน่ๆ
ขอบใจแกมากนะ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
ถ้างั้น ฉันกลับก่อนนะ เดี๋ยวจะไปรอสามีที่บ้าน
อืม
ไว้เจอกันนะแก
เดี๋ยวก่อนพี่แม็ก
นี่แกเข้ามาทำไมเนี่ย พวกฉันกำลังจะมีความสุขกันอยู่เลย
เอาเงินของเจคืนไป
สา ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะ แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้จ่าย ไหนจะลูกของเราอีก
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เธอขายแม็กให้ฉันแล้ว
ช่างมันพี่แม็ก ฉันไม่สนว่าฉันจะต้องไปอยู่ที่ไหน ขอให้ฉันได้อยู่กับพี่ก็พอ ฉันจะไม่ยอมให้พี่ทำแบบนี้อีกแล้ว ฉันรักพี่นะ
เออเจ๊ครับ ผมขอโทษนะครับเจ๊ ไปกันเถอะครับ
โอ๊ย อะไรกันเนี่ย
พี่แม็ก เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ นี่เราก็เดินมาหลายชั่วโมงแล้วนะ เราจะอดตายไหมพี่
สาไม่ต้องห่วงหรอก อย่างน้อย ถึงเราไม่เหลืออะไร เราก็ยังเหลือกันและกันนะ พี่สัญญา ว่าพี่ไม่ปล่อยให้สาอดตายหรอก
แม็ก นี่แม็กใช่ไหม
พี่พี
เฮ้ย ใช่แม็กจริงๆด้วย สบายดีไหม แล้ว นี่พวกเธอสองคนจะไปไหนเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับพี่ พอดี ผมมีปัญหานิดหน่อย ผมตกงาน แล้วแฟนก็ยังท้องแก่อีก ยังไม่รู้จะไปที่ไหนเลยครับ
จริงปะเนี่ย เอางี้ ตอนนี้ พี่กำลังเปิดบริษัทใหม่ แล้วพี่ก็ต้องการผู้จัดการสาขา แม่สนใจทำงานกับพี่ไหม
จริงเหรอครับพี่พี
จริงสิ เออ แล้ววันนี้อ่ะก็พักที่บ้านพี่ก่อนนะ พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลย
ขอบคุณมากนะครับพี่พี ขอบคุณมากจริงๆครับ
ไปเข้าบ้านกัน มาเดี๋ยวพี่ช่วยถือ